เ,เือการจับมืงราวที่เกิดขึ้นจากชาลอนมากชาไม่มันเป็นเหตุการณ์อะไรเนี่ยเราพอทราบมือเลยจริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในในตารางก็คือน้องมีไลฟ์ Live กับทีมหยุดฝนกลิ่นสนิ่มานะคะ<ม>แล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรเงี้ยซึ่ง ก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนเงี้ยคะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางออสอนออะไรเงี้ยซึ่งเราก็เอา้ามีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าจะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่าสรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พอเราไลฟ์กันเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ1-2ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะก็ยังยังเงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะจนใกล้จะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แหวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตีสี่น้องก็ไปทางสอนอ แล้วก็ได้ลงบันทึกประจําวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไดแจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่ทกลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพในสายเนี่ยน่าจะมีการพูดกันข,ข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่างเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการ ประทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามีฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะบอกว่าเป็นตำรวจ,จไฟเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่าว่าคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทําอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทาอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยการเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาทใช่ค่ะแสดงว่าถ้าตอนนี้เราได้คุณไอกา ก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเล่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยะคะ่ะเพราะว่าเ,ออเหมือนนอุ่งนุงจะได้กลับนุ <c oughs> ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบ,อบตีห้าเขาแปลว่าระหว่างนี้คือไปเราก็รอว่า น้องเขาจะอะไรยังไงดีว่าเป็นห่วงเขาว่าเขาแต่เคือเราทําอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลน์เราก็เลยแต่ว่าจะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะเป็นระยะว่าน้องเอ,อ่อยู่ตรงทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนู แบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนที่แาะ,ะบอกไปครับว่าเขาเริ่มไปมีชากชีพเขาเริ่มมาจากไหนเพราะไหรคนมองว่าตั้งสี่ล้านบาทคือ<ม>เริ่มมาจากที่ไหนเหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการอาฟอรกเงินใดๆประมาณน,นั้นเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอรกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีมาอะไรประมาณนั้นแหละ,ะคะ่ะ ใช่ส่วนตัวน้องหนูก็อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส,ส่วนส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่ะคะ่ะแสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวแล้วกใหม่ทีต้องทีห้าใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานา,นาว่าเรื่องนี้หรือเปล่า เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้ชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง AR อะไรเงี้ยว่าหนูว่าเดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนั่นเอ้ยมันจะใช่อันนี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดีใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไรตอนนยังไงบ้างกับเรื่องดาทั้งคืนเท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้ให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสับภาร,รกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแลว mm hmm. หละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาร์ลอตเองอาจจะมาะถแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึง mm hmm. รายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเมื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟามสื่ไหมว่าขนาดเป็นคนมีชื่อเสียก็ยังโดนหนูเคย,ยงงหนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าใช่คุณอินฟ้าไหมคะบอกว่าเรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีชอบบ่อโกงฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแว็บแรกเลยก็คือต้อง ตั้งสติก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเพราะว่าชื่ออะไรทําหน้าที่อะไรอยู่ที่สอนอไหนไก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหุดหงิดแล้วแต่ว่าสมรอบนี่ือตอบไม่ตรงกันก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่สันคุยว่าให้พี่สันพี่สันคุยพี่สันก็บอก ว่าไอ้คุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยาบอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อดเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้าทำไมหัวเราะหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลยใช่แสดงว่าพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมดหนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเรา ไม่ต้องมันต้องใจเย็นเยนจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทํางานของตํารวจเนี่ยเวลาที่เขาถ้าหากว่าเรากระทาความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆ ก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยม,มันปรับปรามไม่ได้อยู่แล้วอะ่ะมันแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังการเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วเพวิ่งมีเพื่อนที่โพสว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความ ไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไปสองแสงบนบาทใช่สุ่ใ,ใช่มันมันมันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลยนพี่ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบค้าง น้องที่สนิทก็โดนไปติดติดกนดันอย่างนี้หลังๆมาหนูแค่จะไม่รับเบอร์แปดใช่ <c oughs> หนูจะไม่รับเบอร์แปกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทาง,ทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพ้อๆอาจจะดึงเสียงเราไปดัดแปลง<ไ>ปหรือไปอะไรอย่างนี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะแสงว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวที่นวัดจับจับอาจจะมาเพราะหลายคนก็จะตีความไปก่อนที่จะได้ดูเหตุ ก็ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยังตื่นตระกตื่นตระนกด้วยใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยได้ค่ะขอบคุณค่ะ